สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับที่กำลังชมคลิปอยู่ในขณะนี้นะครับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมารับชมการเปิดราคานะครับ วันนี้ก็จะมีลูกหลอดนะครับ อ่าเป็นนางอยู่ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มีเป็นตะกอตัวผู้อยู่ตัวหนึ่งนะครับเป็นลูกหลอดเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมี อีกแม่หนึ่งนะครับกำลังมีมีท้องอยู่ สามสี่เดือนนะครับโอ้โหแม่นี้ใหญ่ปึ๊กครับ อ่า ฝากไว้นิดนึงครับนี่คือ ไอ ดี ไลน์ นะครับศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม นะครับ อ่าสนใจที่จะจะถ่าย คลิปนะครับเปิดราคาควายนะครับก็แอดไลน์เข้ามาครับ <coughs> สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ได้ครับผม
อ่าชื่ออะไรครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมชื่อโอ๊ตรัชพลสาหร่ายสุวรรณครับ ชื่ออยู่หมู่เจ็ดตำบลพงของนางอำเภอสว่าง จังหวัดอุทัยธานีครับ
ครับ อ่ะเราไปไปแม่นางก่อนดีก่อนเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาแม่แม่แม่ใหญ่ๆนี่ แม่นี้มีชื่อไหมครับเนี่ยนางเนี้ย
แม่นาง
นางเนี้ย
ไม่มีชื่อครับ
ยังไม่ตั้งชื่อใช่ไหม
อ่า เป็นลูกเก้าเจริญครับผม
อ๋ออ่า หลอดใบมีเนาะ
มีครับผม หลอดใบครบครับ
อืมเป็นลูกสาวก้าวเจริญนะครับ แม่เขาอยู่ที่ไหนแม่เขา
แม่เขาอยู่หลานศักดิ์ครับผม
อ๋อแม่อยู่ลานสักเนาะ
ครับ
โอ้แข้งขาดีอายุเท่าไหร่นะ
อายุสิบสี่เดือนครับผม
อายุสิบสี่เดือน
ครับ ใบหลอดมีครับผม
เออ นะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถือถือไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะถ่ายเอาอ่ะถือถือไว้ถือไว้ นี่นะครับนี่เป็นหลอดอ่าใบนะครับ เนี่ยนะ ผสมวันที่เท่าไหร่นะนี่นี่ผสมวันที่หนึ่งนะครับหนึ่ง อ่าเดือนเจ็ดหกสองแล้วก็คลอดวันที่หนึ่งเดือนเดือนแปดเนาะ
เดือนเจ็ด เดือนหก
แปดเออเดือนหกนะครับหกสามเหมือนกันนะครับอ่า
ครับ
คลอดตั้งแต่เดือนหกหกสามนะครับ นี่คือแม่นี้ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อเนาะ
ครับผม
เออโอ้ยาวเนาะแม่นี้เนาะ
ยาวครับ
ออกยาวๆนะครับ หางดอกไหม
ไม่ดอกครับ รับประกันตำหนิทุกอย่างครับผม
เออหางไม่ดอกนะครับ
แต่ความสูงมันวัดไม่ได้ มันเปรียวครับ
เอออันเปียวนะ
<laughs> มันเปรียว
เออธรรมดามันไม่มีสะพาย
อ่า ครับผม
<coughs> อ่าอยู่ตรงข้างอ่าตรงไหล่นะครับจะมี อ่าขวัญนะครับ
อ่า
ขวัญแล้วก็จะมีตกอูอยู่นะ
ขวัญ ตบอู่สองข้างเลยครับ
อ่ามีตกอูสองข้างเลย
ครับ
เปิดเท่าไหร่นางเนี้ย
นางนี้เปิดหกหมื่นครับผม
หกหมื่นนะต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้มั่งครับ
ต่อรองได้นะครับ
ครับผม
อยู่ตรงดั้งนะครับอยู่ตรงดั้งจะมีขวัญสองทางสองสองอ่าขวัญคู่เลยนะครับขวัญคู่เลย อ่าตรง
แข้งขาใหญ่ดีครับพี่
อ่าแข้งขาใหญ่หน้าอกใหญ่นะครับ อืมแล้วแม่เขาสูงขนาดไหนครับเนี่ย
แม่สูงร้อยสามสิบเจ็ดครับ
แม่นะ
ครับผม
อืมอยู่ที่ลานสักนะ
ร้านสักครับผม ครับผม
อ่าเล็บเล็บดีนะครับ ยอลูกยอยอ
พัฒนาได้ครับพี่
พัฒนาต่ออะไรครับท้ายดีนะครับท้ายดี
ครับผม หางไม่ดอกรับประกันตำหนิครับพี่
อ่าหางไม่ดอกนะครับท้ายเต็มดี หกหมื่นนะครับต่อรองได้ครับ กี่เดือนนะอายุกี่เดือนนะ
สิบสี่เดือนครับพี่
สิบสี่เดือนแล้วนะครับ อ่า ส่วนสูงของแม่ที่ร้อยสามแปดใช่ไหม
อ่า แม่เขาสูงร้อยสามเจ็ด
อ่า เออสามเจ็ดนะครับแม่ แต่ตัวนี้ไม่ใช่แม่นะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่าแล้วมาทางนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นตะกอตัวผู้นะครับตัวนี้ยังไงครับมายังไงเชื้อเอ่อเรากอ
ตัวนี้เป็นลูกบิ๊กอุทัยครับผม
ลูกบิ๊กอุทัย
ไปได้ออส
อ่า
เออ มันควยแม่ใหญ่
ตัวนี้เป็นลูกบิ๊กอุทัย
ตัวนี้เป็นลูกบิ๊กอุทัยนะครับมีชื่อไหมเจ้าหนุ่มน้อยเนี่ย
เรียกมันเจ้าบิ๊กนี่แหละครับ
อ่าเรียกเจ้าบิ๊กนะครับ <coughs> คนหางใหญ่นะ ส่วนสูงเคยวัดไหม
ส่วนสูงพ่อเอาไม้มาที่พ่อ พ่อเอาไม้ที่
มาอยู่ข้างรถนะครับ
ร้อยสามสิบสามอะผมเคยวัด
เออ ไม้วัดผมก็ นั่นเจ้าของเขา เขาเป็นคนทำให้นะครับ <laughs>
โอ้ถ้าหักแล้วมาบอก
เออ <laughs> วันนี้ก็มาถ่ายที่คอกนี้นะครับ อ่า <coughs> ส่วนสูงและวัดให้ดูนะครับ โอ้สามสิบบวกอยู่แล้วครับ
โอ้ยร้อย สามสิบบวกอยู่แล้ว
สามสิบสามได้จริงๆครับ
ได้ครับ
อ่า
สามสิบกว่าไง
สามสิบสาม
อายุเท่าไหร่นะอายุ
อายุสิบเจ็ดเดือนครับ
อายุสิบเจ็ดเดือนนะครับ ชื่อเจ้าบิ๊กเป็นลูกบิ๊กอุทัยนะครับหลอดหลอดใบยังไงฮะ
ใบหลอดใบหมีครับพี่แต่ตอนนี้ยังหาไม่เจอ
เหรอ
ครับผมเดี๋ยวถ้าซื้อขายกันจริงๆเดี๋ยวไปตามต้นครัวได้ครับพี่
เออเดี๋ยวถ้า อ่าอ่า ครับครับถ้าอ่าท่านผู้ชม
จากหมอ
เอาไว้ที่
มาซื้อนะครับอ่าสามารถตามต้นขั้วให้ได้ที่หมอใช่ไหม
ครับผมหมอยักษ์เป็นคนผสมครับผม
อ่า อ๋อ
แม่สูงร้อยสี่สิบตัวเนี้ยครับ
แม่เขานะ
ครับผม
แม่เขาอยู่ในอุทัยเรานี่ไหม
อยู่ในอุทัยครับผมอยู่เนื้อร้อนครับ
อืม เหรอ
ครับผม
เปิดเท่าไหร่นะ
ตัวนี้เปิดหกหมื่นครับ
หกหมื่นเหมือนกันนะครับเปิดหกหมื่นเหมือนกันครับเป็นลูกบิ๊กอุทัยคือเรารับประกันว่าหลอดใบมีแน่นอนเป็นลูกบิ๊กอุทัยแน่นอนนะ
ครับผม ครับผม
เออ
รับประกันครับผม
รับประกันนะครับ แล้วหางดอกไหมครับ
หางไม่ดอกหางจะมีตำหนิหน่อยคือมันขาดหน่อยนึงครับพี่
อ๋อเมื่อตอนตอนเล็กหางขาดใช่ไหม
อ่า ตอนเล็กมันเหยียบกันครับผม
อืมเหยียบโดนโดนตัวใหญ่เหยียบนะครับ
อ่า พอมาจับสิเดี๋ยวจับหางเขา
หางจะออกเขินเขินนิดนึง
อ่า
แล้ว อ่าดูไข่ครับไข่ก็ไข่ก็ดีนะครับ อ่าไข่ก็ดีอยู่
นี่ครับผม หางเขาจะขาดหน่อยนึง นี่
อ๋อ เออเออเออ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็สามารถผสมพันธุ์ได้ไม่มีผลกระทบกับการ อ่า
สืบพันธุ์
สืบพันธุ์นะครับ
ทีไอ้นี่ทีหมดเลย
ตอนนี้เอามาจับสัตว์ จับสัตว์อยู่นะครับ
ครับผม จับสัตว์แม่เงิน
เออ โอ้ สวยสวย ท่านที่มองหาลูกบิ๊กอุทัยนะครับอยู่ในวัยนี้นะครับ ก็หกหมื่นบาทครับต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับผม
ต่อรองได้ครับ รับรองว่าเป็นเป็นลูกบิ๊กอุทัยนะครับเดี๋ยวจะตามตามไอ้อันนี้ให้ต้นต้นขั้วให้นะครับ ใบเนี่ยบางทีอาจจะที่ให้มา หายใช่ไหมหรือยังไง
ไม่หายแล้วครับพี่ มันยังหาไม่เจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาเอง
เหรอ
เดี๋ยวผมหาได้ครับพี่
เออ
เออ
ถ้าเจอให้
นะครับนี่อ่องนะครับอ่องสวยดีแล้วก็ หน้าตานะครับ รอครับ เนี่ยมีตาแต้มด้วยนะครับ อ่ามีตาแต้ม ขวัญตกอู่นะครับตัวนี้ หาบเงินหาบทองมีชัดเจนนะครับนี่ หกหมื่นครับชื่อเจ้าบิ๊กนะครับ อ่าแล้วก็ เออดูท่านี้ก่อน เออหน้าตาหล่อดี หน้าตาหล่อเลย คนจูงอ่ะนะ <laughs> เอาละมาแม่นี้ครับ โอ้แม่นี้ชื่อแม่อะไรครับเนี่ยปึ๊กเลย
แม่นี้ชื่อแม่ทองครับผม
ชื่อแม่ทองนะครับ
เพราะว่ามันชื่อ
ครับผม
ใช้เปลี่ยนชื่ออยู่ข้าง
แม่ทองนี่ส่วนสูงเท่าไหร่นะครับ
ร้อยสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองครับผม
ร้อยสี่สิบสอง
สี่สองที่เนี่ยวัดอ่ะ
อ่า
สี่สอง
ร้อยสี่สิบสองนะครับ
ตัวนี้เหล่าอุทัยแท้ครับผม
เราไทยแท้นะ
เป็นควายเหล่าหลงสิทธิ์ครับ
อ๋อ มาจากอำเภอไหนครับอุทัย
ทับทันครับผม
ทับทันนะครับ อืม
ควายตั้งแต่ ไถนาครับพี่
เนี่ยนะ
<laughs> เจ้าของเล่าให้ฟังว่าปู่ย่าตายายมันเนี่ยเป็นควายไถนาเมื่อก่อนเลยครับ
เรา อืมคือเราเดิมเขาอะนะ
เราดั้งเราเดิม
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แม่เนี้ย
อายุนี่ผมไม่มั่นใจนะพอดี ผมก็ซื้อต่อเขามาอีกทีครับ
อ๋อ
อ่า
แล้วเขาให้ลูกประมาณกี่ตัวแล้วครับ
เขาเพิ่งให้ลูกประมาณสองตัวครับผม
สองตัวไปแล้ว
อ่าฝันน้ำนมยังเหลืออีกข้างละเล่มครับ
อืม
นี่ครับ
เออ
ฝันน้ำนม
ให้ลูกไปแล้วสองตัวตอนนี้อยู่ในท้องมีไหมครับ
ตัวอยู่ในท้องมีครับผม
ในท้องมีนะกี่เดือนแล้ว
ประมาณสามเดือนสี่เดือนครับ
ประมาณสามสี่เดือนนะครับพ่อไหนทับไว้ครับ
เป็นควายเหล่าเหมือนกันครับพี่
อ๋อควายเหล่าเก่าควายฝูงไงนะ
ครับผม
เออ
สูงร้อยห้าสิบอายุสองขวบครับ
ตอนนี้ ครับครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่เนี้ยว่าไว้เท่าไหร่
แม่นี้ เปิดไว้สองแสนเจ็ดครับ
สองแสนเจ็ดนะ
ครับผม
แม่ตัวเดียวแล้วลูกด้วย
อืมเจ้าของตั้งใจซื้อมาเลี้ยงนะ
แม่ตัวเดียว
อ่าถ้าสนใจนะครับ
<laughs> ตั้งใจซื้อมาเลี้ยงครับ ถ้าชอบก็เปิดให้ได้ครับผม
อ่า อ่าถ้าชอบก็ราคานี้ก็บอกราคาไว้นะครับ แข้งขาดีนะแม่นี่นะใหญ่
ครับแข้งขาใหญ่
ยอลูกยอยาโอ้แข้งขาใหญ่ดี
ได้ไว้
กระดูกใหญ่ครับผม
นะครับ เล็บใหญ่นะครับสั้นเล็บ ห่างนะครับ ลำแข้งลำขาใหญ่ครับแล้วก็ ลูกมะพร้าวใหญ่หย่อนดีครับ
ตาเต้ม
อ่าอัตลักษณ์อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ
อัตลักษณ์ชัดเจนครับ ผิวเหลือง
ช่วงช่วงหน้ามันสวยนะถ่ายช่วงหน้าให้ดู
ครับผิวสีเหลืองดอกเลานะครับผิว ดอกเลาเป็นยังไงผมก็ไม่เคยเห็นดอกได้ยินแต่เขาว่า อ่า <laughs> อืม นี่ เออยืนสวยมากเลย
เออท่าเนี้ยสวยจัดเลยเนี่ย เอาเพิ่นหน่อยสิยกยกหน่อยหน่อยสิ
หนานะครับแม่นี้มีความหนามากเลย สองแสนเจ็ดนะครับท่านผู้ชมครับสนใจก็ต่อรองราคาได้ครับ เจ้าของตั้งใจซื้อมาเลี้ยงครับขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็เลี้ยงครับ
ครับผม
<laughs> หน้าสวยเนาะ
ครับผม เชื่อง เลี้ยงง่าย
เชื่องด้วยแม่นี่ ท้ายสวย ท้ายเขาสวยจริงๆเลย นี่ สามตัวนี้นะครับ เจ้าบิ๊กอ่าเจ้าบิ๊กหกหมื่นนะครับลูกบิ๊กอุทัยหลอดใบมีนะครับ แล้วก็นางนี่นะครับยังไม่มีชื่อหรอก อ่าลูกนะลูก
ลูกเก้าเจริญ
ลูกเก้าเจริญนะครับหลอดใบมีนะครับ แล้วก็แม่แม่ทอง
ครับผม
อ่าอยู่ในท้องนี่ก็คือสามถึงสี่เดือนนะครับพ่อ
พอคุ้มสูงครับ
พ่อคุมฝูงนะครับควายเหล่าเก่านี่แหละครับทับไว้ เออ สองแสนเจ็ดนะครับตัวนั้นก็หกหมื่นนะครับตัวนี้ก็หกหมื่น อ่าสำหรับท่านที่ต้องการลูกบิ๊กอุทัยนะครับอนาคตไกลนะครับตัวนี้ อ่าคือตัวนี้นะครับกระดานเขาใหญ่มากเลย นี่
มีตำหนิที่หางอย่างเดียวครับผม
มีตำหนิที่หางขาดนะครับเหยียบหางกัน
แม่มันเหยียบ
เออ ไอตัวเหยียบก็เหยียบแม่นเนาะ
แม่นเหลือเกิน
หางมันก็ไม่ใหญ่นะ ก็ดันไปเหยียบตรงหางขาด เนี่ย โอ้สวยสวยสวย
ขาเถิม
อืม ขาใหญ่นะครับส่วนสูงตัวนี้ร้อยสามสามนะครับอายุสิบสิบกว่าเดือนสิบเจ็ดเดือน
สิบเจ็ดเดือนครับ ครับผม
สิบเจ็ดเดือนนะครับ ดูขาเขา อัตลักษณ์ชัดเจนครับตัวนี้
โอเค
เอาละครับสนใจนะครับแม่ แม่แม่ทองนะครับอ่าก็ลอง อ่าโทรมาถามนะครับที่เบอร์โทรศัพท์อะไรนะครับ
ศูนย์เก้าสามหนึ่งหกสามสองแปดเจ็ดสามครับ
ครับ ชื่อโอ๊ตเนาะ
ครับผม
อ่า เอาละเรามาดูแม่นี้สุดท้ายนะครับแม่นี้เป็นแม่หลัก อยู่นี่ชื่อแม่อะไรนะครับ
ใบเงินครับผม
แม่แม่เงิน
ครับผม
แม่เงินเนี่ยให้ลูกกี่ตัวแล้วครับเนี่ย
สี่ตัวแล้วครับเนี่ย
สี่ตัวแล้วยาวแม่นี้โอ้โหสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบสามสี่สิบสี่
ร้อยสี่สิบสามสี่สิบสี่นะครับสำหรับแม่นี้ก็
เป็นลูกเพชรดำ
แม่ ฮะ
เป็นลูกเพชรดำครับ
ลูกเพชรดำไงนะ
ครับผม
คือเขาเป็นลูกเพชรดำเลย
ใช่ครับผม
นี่ เหล่าเพชรดำนะครับ ท้ายสุดยอดเลย ลูกเขาเป็นเป็นลูกพ่อไหนนะ
ปังแปดริ้วครับผม
ปังแปดริ้ว นี่
สองเดือนยี่สิบหกวันครับ
โอ้
กว่าเลยเหรอ
สองเดือนยี่สิบหกวันเมตรสิบเซนครับผม
สอง เท่าไหร่นะ
เมตรสิบสิบเซน
เม็ดสิบเซนนะครับสองเดือนยี่สิบหกวัน โอ้ยแม่รังนมใหญ่จังเลยเนาะ
ครับ
อ่า เคยไปกินร้านน้ำตกปะ ย่างนมนี่อร่อยมากเอา
นี่
เฮ้ยใหญ่จริงๆแม่นี้นะ
ครับ
ว่านตึกเลยอ่ะ
น่าจะแพ้แม่ท้องนะ อนาคตอะ
อนาคตใช่ไหม
เพราะนุ่นยังเด็กอยู่นี่มันเต็มแล้วเต็มควายแล้ว
<laughs> เออ
ควายสองตัวเท่าว่าปีหน้า ไอ้อ้วนเลี้ยงขุนอีกหน่อยนะ ถ้าขุนจะขยายไปเยอะไหม พูด
ครับครับมันก็มีส่วนขยายไปเยอะเพราะว่ามันได้อาหารครบถ้วนเนาะ บางคนขุนทั้งอาหารขุนทั้งหญ้า อ่าสารอาหารโปรตีนอะไรครบถ้วนมันก็มีส่วนที่จะ อ่าไปได้ไกลกว่ากินหญ้าอย่างเดียว อืม
แต่นี่ไม่เคยเลี้ยงอาหารนะครับ
<laughs>
ให้กินหญ้าสดธรรมดาครับ
วันละพันลบเนี่ย
นี่แหละครับสามตัวนี่แหละครับสนใจก็โทรมานะครับ
ลูกบิ๊กอุทัยเปิดหกหมื่น
หกหมื่นบาทครับอ่าลูกเก้าเจริญ
หกหมื่นบาท
อ่าลูกปีกุไทยก็หกหมื่นนะครับเป็นตัวผู้อันนี้ตัวเมียนะครับตัวเมีย แม่ทองนี่ก็ ขายได้ก็ ขายว่างั้นนะครับขายไม่ได้ก็เลี้ยงเพราะว่าตั้งใจซื้อมาเลี้ยง
ครับผม ฮ่า
<laughs> เอาละท่านผู้ชมครับฝ่ายชนะชัยมงคลนะครับ ก็ขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับผมอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม